สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำไอทีวี 15 เมษายน พุทธศักราช 2548 นะคะ วันนี้ล่ะค่ะถึงวันปีใหม่แบบไทยๆกันจริงๆแล้วนะคะ ถ้าทางเหนือหรือว่าชาวล้านนานั้นเขาจะเรียกวันนี้ว่าเป็นวันพญาวันค่ะ ง่ายๆก็คือเป็นวันเถลิงศกใหม่นั่นเองนะคะ วันนี้บรรยากาศทั้งการทำบุญทั้งการเล่นน้ำอะไรต่างๆ ก็สนุกสนานครึก
เรื่อยๆค่ะ นอกจากกลุ่มวัยรุ่นจะสนุกสนานแล้วนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งที่สนุกไม่แพ้กัน ก็คือกลุ่มชาวต่างชาติที่อยู่ที่ข้าวสารค่ะ วันนี้ดิฉันได้ไปพูดคุยกับเขามาด้วยค่ะ ชาวต่างชาติคนนี้นะคะ เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาค่ะ แล้วก็มาเล่นน้ำสงกรานต์กับนักท่องเที่ยวบนถนนข้าวสารอย่างสนุกสนานตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะคะ นี่เป็นครั้งที่2แล้ว ที่เขามาร่วมงานสงกรานต์ที่นี่นะคะ หลังจากที่ติดใจบรรยากาศงานสงกรานต์ที่ข้าวสารตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ เขาบอกค่ะว่าประทับใจความสนุกแบบนี้นะคะ หลังจากที่ได้เดินทางไปเที่ยวภูเก็ตแล้ว ก็ตั้งใจเดินทางมาที่ข้าวสารเพื่อมาร่วมเล่นน้ำในวัน สงกรานต์ วันนี้โดยเฉพาะค่ะ
We just got back from Phuket with some friends, and I live in Bangkok, but my second time to come to Khao San Road.
เช่นเดียวกับฝรั่งคนนี้นะคะ คนบนถนนข้าวสารจะคุ้นเคยกับเขาค่ะ เพราะว่าเล่นน้ำมาตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนจนถึงวันนี้ก็ 4 วันแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกลุ่มนักท่องเที่ยวอีกหลายคนค่ะ ที่เพิ่งมาร่วมเล่นสาดน้ำสงกรานต์เป็นครั้งแรกค่ะ หลังจากที่เคยได้ยินกิตติศัพท์ความสุขของสงกรานต์ที่นี่นะคะ อย่างฝรั่งคู่นี้ก็เดินทางมาฮันนีมูนด้วยการมาเล่น สาดน้ำสงกรานต์โดย
It's just great fun, really.
เฉพาะค่ะ
We're just on a honeymoon, so it's just great to come here and just have such good fun.
All the Thai people are so happy.
บรรยากาศการร่วมสนุกของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติแบบนี้นะคะ กลายเป็นสีสันแล้วก็กลายเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ไปแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ วันสุดท้ายแล้วจะเห็นว่าขยะที่เกิดจากงานสงกรานต์ถนนข้าวสารอย่างหนึ่งก็คือขวดพลาสติกที่เป็นขวดน้ำแบบนี้ค่ะ สิ่งของที่ไม่มีค่าสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ กลายเป็นของที่มีค่าสำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ เพราะว่าสามารถขายได้ถึงกิโลกรัมละ 20 บาททีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ สงกรานต์ที่ข้าวสารนั้นยังมีสีสันค่ะ เพราะว่าเป็นแหล่งรวมวัยรุ่นหลากหลายนะคะ มาเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันที่นี่ค่ะ วันนี้คุณสุภโชคโอภาสกุลค่ะ ไปเก็บตกบรรยากาศสีสันแฟชั่นถนนข้าวสารมาฝากด้วยค่ะ
แม้จะรู้ว่ามาที่นี่ต้องเปียกแน่นอนนะครับ แต่หลายคนก็แต่งตัวมาแบบเต็มยศครับ เพื่อที่จะมาลุยงานนี้และเปียกเฉพาะงานนี้โดยเฉพาะนะครับ
คนที่มาเที่ยวงานสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารนะครับ มีการแต่งตัวมาหลากหลายรูปแบบครับ อย่างนี้เรียกว่าเด็กแนวครับ เด็กแนวก็มีให้เห็นหลากหลายรูปแบบเหมือนกันตามแต่ความมั่นใจของตัวเอง ซึ่งผู้ใหญ่หลายคนที่เห็นแล้วอาจจะยังรับไม่ค่อยได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นกลุ่มหน้ากากครับ ใส่มาเพื่อดึงดูดสายตาคนโดยเฉพาะ แต่อย่างนี้ใส่ชุดกระโจมอกมาเลยนี่ก็เหมือนกับพร้อมที่จะมาเปียกเต็มที่ครับ และที่ขาดไม่ได้เห็นจะเป็นกลุ่มนี้ครับ ซึ่งมักจะสร้างสีสันให้แก่งานต่างๆเสมอ แต่ถ้าจะให้ดีเหมาะสมกับงานสงกรานต์แบบไทยๆนะครับ ต้องสีสันสดใสนะฮะ และยิ่งมากันแบบครอบครัวยิ่งดูอบอุ่น
ไม่ว่าจะแต่งตัวแนวไหนเทรนด์ไหนนะครับ แต่ขอให้ไม่โป๊ไม่หวือหวาจนเกินไป และเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสุภาพนะครับ ก็ถือว่าเป็นการร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์ของไทยเราให้มีสืบทอดกันต่อไปครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณสุภโชคค่ะและนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะของงานสงกรานต์ที่นี่ค่ะยังคงมีประชาชนเดินทางหลั่งไหลมาจากทางถนนราชดำเนินนะคะเข้ามาทางถนนตะนาวแล้วก็กำลังเข้าสู่ถนนข้าวสารค่ะขณะที่เจ้าหน้าที่ก็รณรงค์นะคะว่าใครที่จะเดินทางมาที่นี่นะคะให้เดินชิดซ้ายเข้าไว้ค่ะเพื่อไม่ให้การจราจรในถนนข้าวสารแล้วก็ตะนาวนั้นติดขัดค่ะขณะที่ตอนนี้นะคะดิฉันกลายเป็นเป้านิ่งให้กับคนที่มาเที่ยวที่นี่สาดน้ำสงกรานต์ขึ้นมาถึงข้างบนรถตู้ค่ะแต่ว่าบรรยากาศแบบนี้นะคะนานทีปีหนจะมีมาสักครั้งค่ะพบกันใหม่ที่สงกรานต์ข้าวสารอีกทีปีหน้าค่ะคุณสายสวรรค์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณปวีณมัยคะรีบหลบเลยนะคะ รายงานเสร็จแล้วเดี๋ยวจะป่วยซะก่อนนะคะ